มองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นเขาหยิบมาแล้วนะครับเราต้องออกไปดู นะครับเราต้องหยิบออกไปดูนะครับ ตอนนี้ ขบวนพาเหรดของเราก็ได้ เดินนะครับพานักกีฬาเพื่อเคารพท่านประธานและแขกผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็ ขบวนสวยงามมากนะครับ ขบวนสวยงามมากเลยนะครับ นี้ มาแล้วครับเริ่มแล้วนะครับ ไฟควบคุมของเราก็ช่วงชัชวาเป็นสัญญาแห่งการแข่งขันกีฬาภายในของเราครับโรงเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 นะครับ ผู้ดำเนิน การในการจัดการแข่งขันคือว่าที่ร้อยตรีเสรีรุ่งจิตสารนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตุของเราและนักเรียนทุกคน นะครับได้ดำเนินการมานะครับกับการนำ พร้อมด้วยท่านประธาน การศึกษานะครับท่านสนธิรักษ์อาศิระ ครับ ในครั้งนี้นะครับ สวยงามมากนะครับสวยงามมากเลยนะครับขบวนของเรานะครับ ปีนี้นะครับเพิ่งจะเริ่มนะครับเรามา2 ปีนะครับอยู่บางครั้ง ที่เจอ จะเป็นการเรียน นะครับเป็นข้อของ เล็กน้อย ทาง ผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันก็ ขอน้อมรับและกำลังใจ ปรับปรุงและแก้ไขให้ดี ยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ ตอนนี้ ขบวนพาเหรดของเราก็ได้นะครับ สีฟ้า สีม่วง และก็ น้องที่เป็นไปเรียนนะครับที่เป็นก่อนไปเรียนบ้านตุ น้อยของเรานะครับ ที่เป็นก่อนไปเรียน ของอบตนาตุนะครับสาขาบ้านตุน้อยก็ดีนะครับได้มาร่วมทุกปีนะครับเรามาร่วมทุกปีนะครับสวยงามมากนะครับ สวยงามมาก นะครับดรัมเมเยอร์นะครับหมายที่หนึ่ง เด็กหญิงพนิดาแสงเครือนะครับมาแล้วครับสวยงามมากดรัมเมเยอร์หมายที่สองเด็กหญิงธิดาภาเสือสา เด็กหญิงกนกพรนาละหะนะครับนี่คือดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนนะครับ ติดตามมาด้วยขบวน กองนะครับกองพาเหรดของเรานะครับนำโดยนายปัญญาวิชาชาติผู้ถือป้าย โรงเรียนเด็กหญิงพระรัญญาเขียวขำนะครับเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6และเด็กชายปัญญาวัฒน์มัตยามานะครับติดตามด้วยผู้ถือป้ายเด็กหญิงพิชยาพรลุนหลุมเลาะและเด็กหญิงวรดาอินนา
ไปแต่งงิ้วบ่าวเอ่ย โอ้ย
ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายตะวันอนันต์และเด็กหญิงกวินธิดาทองมาผู้ถือพันพุ่มพาน
ขาพลิกเสียเนาะเว้ย มันก็สูงโพดเดินยากเนาะ
ทองเด็กชาย ธีรพรทรงธรรมนะครับส่วนดรัมเมเยอร์ของสีฟ้า
ขามันสิพลิกเว้ย
เด็กหญิงอจิริยาพรขายคุณ เด็กหญิงวันวิสาศรีลำพึงเด็กหญิงอชิรัญญาแซ่เหลาเด็กหญิงนัตการสำราญดีนะครับขบวน นำขบวนนักกีฬาสีฟ้าผ่านเคารพท่านประธานแล้วส่วนสีม่วงนำโดยดรัมเมเยอร์เด็กหญิงสุพิตาเท้าประหยัด
เออจังซี่ไหม
เด็กหญิงณัฐพัฒน์แสนโท เด็กหญิงนัทนิชาสุสาครครับผู้ถือป้ายเด็กหญิงอาริสาโสภา
โอ้ย
ผู้ถือธงกีฬาเด็กชายณัฐพัฒน์จุมนานะครับนี่คือนำ นักกีฬาของสีม่วงเข้าสู่สนามนะครับเคารพท่านประธานผ่านท่านประธาน ส่วนรายชื่อดรัมเมเยอร์ของศูนย์
ว้าวมาใส่ล่ะ
ดรัมเมเยอร์หมายเลขหนึ่งนันทิชาจุมนา
ไปพุ่นลูก
ดรัมเมเยอร์หมายเลขสองทันชนกรัตนวิเชียรดรัมเมเยอร์ หมายที่สามธีรดา ชุติเกียวนะครับรายชื่อที่ถือป้ายผู้ถือป้ายเด็กชายกฤษดาทองมา และเด็กชายธัญธรคงจานนำนักกีฬา ของศูนย์ปั่นวัยเรียนนะครับ เพื่อเคารพประธานนะครับตอนนี้ยังไม่หมดนะครับขบวนยังไม่หมดเลยนะครับยาวเหยียดเลยโหเยอะจริงๆ